ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้แม่เฮ็ดว่าวน้อยให้เด็กน้อย เป็นว่าวไอ้80เซนครับพี่น้อง พูนครับ การหยังคือสิฮู้นะครับเนาะ ก้านมะพร้าว มาทดสอบกัน เบิ่งครับว่าพี่น้องมันสิขึ้นบ่ นี่ขึ้นคือเขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดบ่ซั่นน่ะ แต่ผมคิดว่าคือขึ้นนะครับเพราะว่าปีกมันนิ่ม ขึ้นอยู่กับการ ไอ้ นั่นนะครับพี่น้อง การ ถ่วงน้ำหนักแล้วก็ ปีกนะครับเนาะ ปากระดาษแก้วครับพี่น้องเพราะ มันสีสันนิดหน่อยนะครับพี่น้องปลาบ่ค่อยเป็นเลยครับพี่น้องเป็นแบบ ลวดลายก็บ่มีหยังเลยครับพี่น้องเฮ็ด พอได้เบิ่งมีสีสันนี่ <laughs> พอได้มีสีสันให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับพี่น้อง ตัวต่อไปก็สิว่าเฮ็ดว่าว วงเดือนหรือว่าวจุฬาไปนะครับแล้วแต่เด็กน้อยมันอยากได้ ว่าวอิหยังก็สิเฮ็ดให้เด็กน้อยครับช่วงนี้เป็นเวลาช่วงเฮ็ดให้เด็กน้อยครับช่วงว่าง ก็เลยมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่า ได้เฮ็ดว่าวหยังแหน่ไปจั่งซี้นะครับ ได้เบิ่งกันไป ไปพลางๆเนาะครับเนาะ เพราะบ่ได้ ทิ้งปลากัน นี่ก็สิเฮ็ดสนูใหญ่ใส่นะครับเพราะ80เซนครับ80เซนก็เฮ็ดว่าวสนู แบบของภาคอีสานนะครับ บ่แม่น แอกภาคใต้ คันถ้ามันบ่ นั่นก็สิเฮ็ด แอกภาคใต้นะครับใส่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องเฮ็ดว่าวสองห้องบ่ใส่หาง ให้เด็กน้อยพอได้ ดีใจนะครับเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงเฮ็ดว่าวให้เด็กน้อยครับ <laughs> ก็สิมีประมาณ3คน4คน5คนครับพี่น้องที่ว่าสิเฮ็ดว่าวน้อยให้เด็กน้อย ติดตามต่อไปว่าว่าวตัวต่อไปสิเป็นว่าวหยังนะครับ ตอนนี้เป็นว่าวสองห้องบ่ใส่หางนะครับ ตัวต่อไปก็บ่แน่ใจอาจจะเป็นว่าวจุฬาหรือว่าเป็นว่าววงเดือนนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจนะครับเนาะคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม